ดูจากสีน้ำยาแล้วนี่นะโอ้โหน่าจะนัวเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเวฟทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเฮียรุทเวเปอร์นะครับผมก็จะเอาน้ำยานะครับ แบรนด์คนไทยทำอีกแล้วครับพี่น้องนะมาแนะนำน้ำยา JOCKER Factory นี่นะครับ ก็มีอยู่สองรสนะครับด้านซ้ายมือของผมก็เป็นสตรอเบอรี่วาฟเฟิลนะครับแล้วก็ขวามืออันนี้ก็เป็นบลูเบอรี่วาฟเฟิลนะครับกลิ่นแรกก่อนเลยนะครับผม นี่เป็นสตรอเบอรี่วาฟเฟิลนะครับ อันนี้เป็นขวดแก้วนะครับเป็นนิโคตินนะครับไม่ได้บอกมาว่าจากที่ผม vape ไปเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น nic สามนะครับเพราะว่าไม่ไม่แทงคอเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบาร์โค้ด นะครับ วี จี ที่เจ็ดสิบ พี จี ที่สามสิบนะครับไซส์หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะฮะ Made in Thailand นี่นี่แหมน้ำยาไทยนี่ดังๆหลายตัวแล้วนะครับมาเรามาลองตัวนี้กันบ้างนะครับว่าจะเด็ดแค่ไหนนะฮะเตรียมสำลีไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมา เรามาลอง test กัน นี่นะครับอันนี้สีออกเหลืองๆนะครับเหลืองส้มนิดหน่อยน้ำยาก็มีความหนืดนะครับแต่ว่าหนืดไม่มากนะครับ อืม อืมโอ้โหพี่น้องหอมหวานมากนะครับตัวนี้ได้กลิ่นของสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็มีกลิ่นแป้งของวัฟเฟิลนะครับอื้อหือละมุนมากนัวมากนะครับอืม โอ้โหเรื่องควันนี่ทำมาได้ดีมากเลยนะครับพี่น้องนะ ตัวนี้นะฮะ ควันควันดีกลิ่นชัดนะฮะเออนัวนะครับนัวเลยนะเออชอบเลยนะครับเพราะปกติเนี่ย เวลาผมดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะฮะก็จะไม่ค่อยเวฟกับน้ำยาใส่ขนมนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้นะฮะก็นี่เลยครับตัวนี้นะ ผมกินเหล้ากินเบียร์ไปเออเฮ้ย มันเวฟได้นะฮะเออมันมันมันไปด้วยกันได้นะครับเพราะปกตินี่จะไม่เอ่อไม่เวฟกับน้ำยาใส่ขนมเลยนะฮะเวลาดื่มนะครับอืม อันนี้แนะนำเลยนะครับพี่น้องนะสำหรับพี่น้องที่ชอบเอ่อสตรอเบอรี่นะครับก็ มาจัดได้นะตัวนี้นะครับหอมแนะนำเลยนะครับแล้วส่วนพี่น้องที่เอ่อ ยังไม่เคยเปิดใจนะฮะไม่กล้าลองสายขนมนะครับมาลองตัวนี้นะไม่แบบขนมจ๋านะครับอันนี้หวานกำลังดีนะครับหวานไม่มากนะครับแล้วก็หอมได้กลิ่นของสตรอเบอรี่ด้วยนะครับอืม เด็ดจริงเด็ดจริงนะครับทีนี้เรามาต่อตัวที่สองนะครับเจ้าตัวนี้บลูเบอรี่วาฟเฟิลนะครับนี่ โอ้โหดูจากสีน้ำยาแล้วนี่นะโอ้โหน่าจะนัวเนี่ยนะฮะนี่สีจะเข้มกว่าสีนี้นะครับขนาดว่าสีนี้ยังนัวแล้ว เรามาชิมสีนี้กันนะ อ่ะก็เตรียมอะตอมนะครับใส่สำลีไว้แล้วเรียบร้อยมา มาชิมรสที่สองกันบ้างนะครับเป็นบลูเบอร์รี่วาฟเฟิลนะครับ อันนี้ก็ก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นนิโคตินสามนะครับอยู่ที่สามสิบ วี จี เจ็ดสิบนะครับไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะฮะ น้ำยานะครับอ่าค่อนข้างที่จะหนืดไม่มากนะครับหนืดไม่มากนะ อืม ไอตัวนี้ตัวนี้เอาเรื่องตัวนี้เอาเรื่องนะฮะ มา หยดกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ลวดกากๆจากแอรุสนะฮะ มานี้นะแอบลั่นนะฮะเออ อืมแค่นี้พอนะครับอย่า burn เยอะนะครับเปลืองน้ำยา มา เรามาชิมกันดีกว่านะครับ อืม เออทีแรกนะผมติดใจตัวนี้นะติดใจเอ่อสตรอเบอรี่นะครับ แต่มาเจอตัวนี้โอ้โห น่าจะลืมสตรอเบอรี่ไปพักหนึ่งเลยนะฮะ layer แรกก็ มีความเปรี้ยวของบลูเบอรี่นิดๆนะฮะแล้วก็มีความหวานนะฮะความหวานหน่อยๆนะครับหวานไม่มากนะครับแล้วก็ได้กลิ่นของเฟิลนะครับตามไปอืม นัวกลมกล่อมนะครับกลมกล่อมเลยพี่น้องอันนี้แนะนำเลยนะครับพี่น้องท่านใดที่ ยังไม่เปิดใจให้ใส่ขนมนะครับมาลองนะครับมาลองค่ายนี้นะครับ Joker Factory ตัวนี้นะเออ เด็ด บอกได้เลยว่าเด็ดนะครับไม่มีผิดหวังนะฮะตัวไหนไม่อร่อยก็จะบอกไม่อร่อยนะไม่เคยอวยอยู่แล้วนะครับเออจ้างไม่มีอะไรผมก็รีวิวตามที่ผมเวฟเลยนะฮะมาทีนี้ถึงการให้คะแนนนะครับให้คะแนนสองตัวนี้บ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกที่ผมเวฟไปนะครับสตรอเบอรี่ตัวนี้นะฮะเอ่อผมให้ แปดคะแนนนะให้แปดคะแนนเต็มสิบนะฮะส่วนตัวนี้นะครับเป็นเอ่อบลูเบอรี่นะฮะไอตัวนี้ผมให้ แปดจุดห้า เอออืม ก็โดยรวมนะฮะก็เป็นน้ำยาที่ เป็นน้ำยาใส่ขนมนะครับไม่เย็นนะครับเวฟง่ายนิโคตินอ่าไม่บาดคอมากนะครับนิกสามกำลังดีเลยนะฮะแล้วก็มีความนัวนะฮะความนัวของเอ่อ แป้งนะครับผสมกับสตรอเบอรี่นะครับ กับบลูเบอรี่นะครับเข้ากันได้ดีมากนะตัวนี้นะครับใครที่อยากจะลองตัวนี้ก็ไปกดได้นะครับที่กลุ่มนี้ นะครับหรือทักไปที่เฟซนี้ก็ได้นะครับ นี่ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Come with a hat full of tricks, trunk full of Faygo, car full of fat chicks.